สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ และก็ถ้าใครนะครับที่สนใจจะทำรายได้นะครับ ทำเงินหาเงินนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และก็ ถ้าใครนะครับที่อยากได้โทรศัพท์นะครับ ดูคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้เราจะไม่ได้มาหารายได้นะครับ วันนี้เรามาแจกของนะครับ เรามาแจกโทรศัพท์นะครับ ถ้าใครนะครับที่อยาก ได้โทรศัพท์นะฮะก็ ทำตามที่ผมบอกเลยนะครับ หนึ่งเลยนะครับคอมเมนต์นะครับสองก็ คอมเมนต์ชื่อของเราไปนะครับคอมเมนต์แบบ ให้เราคอมเมนต์ตามที่เรา มีฐานะจริงๆนะฮะ เหมือนแบบ ถ้า มีเหมือนสมมุติว่ามีน้องคนหนึ่งนะครับอยากได้โทรศัพท์ ไปทำงานไป หาเงินออนไลน์นะครับก็แบบนี้นะครับผมถึงจะให้นะครับแต่ว่าผมมีสองเครื่องนะครับผม มี ให้ได้ประมาณสองเครื่องนะครับ แต่ไม่เยอะจนแบบให้ทุกคนได้หมดนะครับผมจะสุ่ม แจกให้กับคนที่ผมเลือกเอาไว้นะครับ ก็ถ้าใครนะครับที่สนใจที่อยากจะได้นะฮะก็ไปคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคครับทุกคน ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาประกาศ นะฮะเดี๋ยวผมจะมาประกาศนะครับว่าใครนะครับที่ได้นะฮะผมจะทำคลิปประกาศผลรางวัลนะครับ ทุกคนครับถ้าเรานะฮะที่อยากสร้างรายได้นะครับเกมนี้นะสามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะครับ ก็เราจะเก็บทองเก็บเหรียญไปนะครับแล้วก็เราเอาไปแลกเงินจริงได้นะครับ เราเอาไปแลกตรงไหนล่ะครับก็ เราสามารถที่จะไปแลกในเพจของผมได้นะฮะ เพจ วุฒิสแก๊สมันนี่ นะครับผมรับแลกเหรียญอยู่นะครับ ก็ถ้าใครนะครับที่อยากจะแลกก็มาแลกได้เลยนะครับ ก็เพจของผมนะคือเพจ วุฒิสแก๊สมันนี่ นะครับชื่อก็ วุฒิสแก๊สมันนี่ นะครับ เข้าไปแล้วก็ทักมาเลยนะครับว่าเรา อยากแลกเหรียญนะฮะสนใจแลกเหรียญนะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานคอยตอบอยู่นะครับ ส่วนคนที่ ยังไม่ตอบนะก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามีคนมา แลกเหรียญเยอะมากนะฮะ แลกเป็น เกือบเป็นร้อยคนนะฮะเป็นร้อยเป็นพันคนนะครับทุกคน ก็ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่า วันนี้นะผมมาแจกโทรศัพท์ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครทำตามกฎที่ผมบอกแล้ว ก็ได้แน่นอนนะครับ ผมจะสุ่มแจกให้กับคนที่ไม่มีโทรศัพท์ที่จะทำงานหรือว่าเล่นนะฮะ ผมให้กับคนที่จำเป็นจริงๆนะครับ โอเคครับทุกคน ก็วันนี้นะฮะขอจบเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะประกาศผล รางวัลนะครับ ว่าใคร ได้โทรศัพท์นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน โอเคครับ ผมจะมาแจกเรื่อยๆนะฮะ ก็ติดตามเอาไว้ ผมจะแจก โทรศัพท์แล้วก็แจกของรางวัลอื่นๆนะครับ โอเคครับทุกคน